ถ้ากินเห็ดเผาะบ่ทางนั้น
สวัสดีครับ มื้อนี้บ่ได้ขึ้นรถไถมื้อนี้ ส่ามมัน ให้พวกเอื้อยพวกอันน้องเพิ่นมาซอยหลายมื้อแล้วล่ะ ปลูกพร้อมส่ามพร้อม พี่ๆน้องๆเป็นคือกันอยู่บ่ เบิ่งดูน่ะตายเบิด บ่ได้มีลำมันถืกบอกแหน่เด้อ มันสิไถใหม่ผัดโพดหลาย บ่มีลำมันปลูก พู้นน่ะสาวม่อนกับสาวบัว <laughs>
ตอนนั้นว่าบ่เห็นน่ะ บอกชื่อเขาเซย
อ้ายลืมอ้ายลืม มันเปิน
ถือว่าผลพลอยได้เอาโลด
มันมาได้
ถือว่าผลพลอยได้ แต่สิว่าติดต่อติดสาวแน่สิว่าเด้
<coughs> พู้นพ่อใหญ่จันทร์หัวหน้าหมู่ <laughs> โอ้ผู้ใดต้องการ ไอ้สิจ้างบอกเด้อทีมทีมงานได้ทุกอย่าง <laughs> ยกยกเว้นปีนต้นไม้ ปลูกมันขุดมัน เอาหุ่นมัน โอ้ยเมื่อยนำลำมันเด้ ลำมันก็เบิด ปลูกก็บ่ขึ้นจักเป็นจั่งใด ส่ามไปสองรอบล่ะ ลำมันก็แพงแพงลำละหกบาทพู้นน่ะ ทางใดมีบอกแหน่เด้อ <laughs> ลำบ่แพงนะ คันบ่ส่ามบัดเสียดาย มาหามาหาปลูกก็พอได้ขายนำหมู่ เผื่อมันแพงเขาว่า พันธุ์มันก็ส่ำมะปิ <laughs> อีหล่าโยนมาจักอันเด้ออีหล่าโยนโยนมาแล้วล่ะ <laughs> บ่บ่หยังดอกตัวนี้มัน มันจ่อยโพด บ่บ่เป็นหยังอีหล่าเฮ็ดไปโลด
เอามันตุอุตะอะคือเจ้าของนี่แม่ ล้ำมันนั่น
ยังกับตุ๊กสะอาดลองไม่สุดเด้
ล้ำมันล้ำมัน
ให้อยู่มื้อนี้มันบ่ฮ้อน ฝนก็บ่ตก
มามือนี่คุ้มเด้อ บวกบวกกระทูพัดใส่ไข่ ไข่ก็ได้
ฮะ มึงเอาไม้ใส่
อย่าปาก
<laughs>
อย่าปากอย่าปาก อันนี้ในหล่องมันนี่ล่ะ
โอ้โอ้มื้อนั้นได้ก็ได้เด้นั่น เอออยู่นี่ล่ะจักมันขามาใส่อีกาน่ะ ขามันจะเถียงเฮาหั่นล่ะฮะ
มันไข่อีกา
ใครบ่อีกามันคาบใครมา นั่น บ่บวบนี่มันผัดได้อยู่บ่
ได้
ได้
แม่นบ่
แซ่บเหมือนกัน
ได้คือกัน
โอ้ผัดผัดใส่หยัง
ผัดใส่ไข่
ไข่ ผัดเป็นไข่
แม่นบ่เออเออมื้อแลงผัดกันนะ
ลองผัดเบิ่ง
ถ้าเป็นกระแท
ผัดใส่หมูก็ได้
ผัดใส่ไข่ก็ได้
อืม เอากะซั่นว่าสิให้บ่ได้ให้เด้อสิเอาไปผัด
ยังแบบ เราไม่น่าพูดเลยนะ เพราะเราขาดมานานแล้วนะก็อยากกินไข่ ไข่กับบวบนี่นะ
อืมนั่นล่ะ
ปาดหญ้าหรือนั่น
เออเอาแต่บอนปลูกนั่นเท้าแต่บอนปลูกนะ
หญ้าหญ้า ดงอะไรนะข้างหน้าน่ะ
ดงหญ้าค่ะ
ดงหญ้าเหรอ ตายแล้วมั้ง
หยังก็ เขาเอิ้นว่าหญ้าคอมมิวนิสต์บ่
บ้านเฮาเอิ้นหญ้าพันธุ์
อืม
บ้านเฮาเอิ้นหญ้าพันธุ์หญ้าพันธุ์ หญ้าค่ะหญ้าค่ะหญ้า
เดี๋ยวมื้อ อื่นมื้อฮื้อเดี๋ยวเอายามาฉีดคอมันลง
หญ้าค่ะหญ้า
เกินไปแล้วเกินไปแล้ว
ล้ำหน้าล้ำตานะคะ
มันเกินไปแล้ว
จ้างถ้าว่าน้อยมาสาม สองมื้อพุ่นเด้น่ะ สองมื้อสามมื้อพุ่นเด้น่ะมื้อละห้าคน ยายยายนางเป็นลมอยู่นั่นล่ะอยู่ <laughs> อยู่นมมุม
ฮ้อนหลายบ่
เออ
มันแดดมาตอนนี้
ก็ย้อนว่าอั่นก็ปรึกษาอั่นพวกเพิ่นนั่นล่ะก็บ่ได้โทษพวกเพิ่นดอก บ่ได้โทษผู้ใดดอกมันเป็นนำลมนำเอ่อน้ำแดดน้ำหยังเนาะมันร้อน เสียบลงมันก็ร้อนมันก็ตายแหละ
ตายเบิดไปก็ได้
ที่เจ้าของหลายๆปลูกในแม่ไว้เนาะขนาดของพ่อใหญ่เถียนเพิ่นบ่หลายเพิ่นก็ยังเพียรว่าซั่นเอาบักจกขูดเอาเฮ็ดร่องก็ได้
ประหยัดดอกนะ
<laughs>
ถ้าเบิ่งยามขูดหัวมันแล้วสิเอารถไถหน่อยแล้วไถสมแล้วขูดแล้ววะ หัวเราอะ
เออ
เฮ็ดแต่ปีกายดีแล้ว
เฮ็ด
เอาหม้อมันเป็นหยังของหม้อ
ดูเดียด
อีหลีได้จะได้นั่นมาห้องใส่แล้ว
เป็นหยัง
จ้างแน่รถมาซั่น
เออ
อย่าพูดหลายว่าซั่น
อิหยังรถอีส้ม
หมูเพิ่นน่ะ ประหยัดเพิ่นว่า
จกบ่
รถอีสมแล้วก็รถไถเด้ไถหน่อยเราเนี่ย
รถไถสมมันอีแตกเล่าขูดนี่
อ๋อ <laughs>
ขูดล้วนนี่
อ๋อ
เราศพหมูน่ะ
อ๋อ
ว่าเนี่ย
เออได้หั่นแหละ
บักจกแล้วเราเอารถสมแล้วเราว่า เอาล้อรถสมแล้วว่า
เราก็มีสมแม่นบ่
ล้อรถสมแล้วว่า
เราก็มีสมแม่นบ่
เออ
โอ้ยรถไถเดินตาม
แจกนี่ล่ะแล้วเอาล้อรถสมมาใส่แล้วว่า
เราก็เลยว่าเราก็มีสมคือกัน
เออเราบอกมือนั่นแหละเราบอกว่า นั่นซุ่มข่อยอยู่
ฮะ
อันนี้ก็ได้
หูกูดีแต่เด้
บอกค่อยๆนี่ก็
<laughs> อย่าไปหาเอาเถาะยังสิละดีแล้วบ่เห็นบ่เขาว่าไอ้อันอันที่เขาเว้ากันนะบ่แม่นผัวเด้อเขาว่า
ก็พ่อใหญ่
คนคนรู้ใจเขาเอิ้น
ลำสิเบิดแล้ว
พอใจไผพอใจมัน
หญ้างามเนาะข้อง
มันอันอันมันเป็นกองไม้เก่าตั่วเอาบาดนี้ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาเบิ่งขอบคุณหลายๆที่ซับตะไคร้ให้กดไลก์กดแชร์ให้อืมเอออย่าลืมอันซับตะไคร้เด้อเดี๋ยวสิขึ้นปิดบักกูดใบบักกูดให้ดอก <laughs>
อย่าลืมซับตะไคร้กับข้าว
เออขอบคุณหลายๆอย่าลืมเด้อว่าลำมันนั่น <laughs> คันมีทางไหนมีถูกๆบอกแหน่อยู่นี่เจ็ดบาทแปดบาทละซื้อบ่ไหวละอ่าขอบคุณหลายๆครับขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณครับพ้อกันคลิปหน้าครับ